โย แล้วทุกคนก็ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็กำลังจะมารีวิว mod เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเหรอ วันนี้เนี่ยไม่ได้มารีวิว mod ซะหน่อยอ้าวแล้ววันนี้มาทำอะไรอ่ะวันนี้เนี่ยมาแจก ID แท้ Minecraft ต่างหากอ๋อมาถึงประกาศตัวกิจกรรมมาเหรอ นั่นแหละพูดให้มันถูกๆหน่อยสิ โอเค ก็วันนี้เนี่ยผมก็กำลังจะมาประกาศกิจกรรมแจก ID แท้ Minecraft กันอีกรอบหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับ นะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็หลายคนน่าจะรู้แล้วนั่นเองนะครับว่าตอนนี้ผมก็ได้ผ่าน 500,000 กับ 600,000 sub มาสักพักใหญ่ๆโดยเฉพาะ 500,000 เนี่ยผ่านมาตั้งนานแล้วนั่นเองนะครับซึ่งปกติเนี่ยเวลาผมผ่านเนี่ยผมก็จะมีกิจกรรมใช่ไหมรอบนี้เนี่ยก็กลับมาแล้วครับกับการแจก ID แม้ ID แม้โอ้โหมากลายเป็น ID แม้ไปแล้วช่วยตอนนี้เนี่ยก็จะแจก ID แท้ Minecraft อีกแล้วนั่นเองนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยผมมาทั้งหมด 2 อันเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็จะแจกในเรื่องโอกาส 500,000 กับ 600,000 sub นั่นเองนะครับผมโดยเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆอธิบายตัวของกติกาให้นะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้างกับการที่จะเข้าร่วมตัวของกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับซึ่งอย่างแรกเลยนะครับก่อนที่ผมจะไปพูดต่อนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็กดเปิดไปที่ Facebook ของตัวเองเลยนะครับเปิดที่ Facebook ของตัวเองเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเรามาทำตามขั้นตอนตามที่ผมกำลังจะบอกดังต่อไปนี้นะครับผม หลังจากที่เราเปิดตัวของ Facebook ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับก็ให้ทำการ search เป็นชื่อของผมเข้าไปนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นชื่อจริงของผมที่ผมใช้ในตัวของ Facebook ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็กด search แล้วก็เข้ามาที่โปรไฟล์ของผมได้เลยแต่ว่าถ้าใครพิมพ์ชื่อของผมไม่ถูกหรือว่ากลัวว่าอันนี้เนี่ยกลัวว่าอันนี้จะไม่ใช่ตัวของ Facebook ของจริงของผมนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้นั่นเองนะครับซึ่งผมก็ได้แปะลิงก์ตัวของโปรไฟล์ส่วนตัวของผมให้แล้วนั่นเองนะครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยที่จะต้องทำนั่นเองนะในการเข้าร่วมตัวของกิจกรรมนี้นะครับก็คือกดปุ่มติดตามตรงนี้นั่นเองหลังจากที่เรากดติดตามเสร็จแล้วนะครับก็ผมจะให้เลือกอยู่2แบบนะครับว่าคุณจะค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนมาจนเจอโพสต์ที่ผมเคยโพสต์ไปว่ากิจกรรมแจก ID แท้ Minecraft 2รางวัลหรือว่าคุณจะกดลิงก์ที่ตัวของใต้คลิปก็แล้วแต่นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ได้แปะตัวของลิงก์ของโพสต์นี้เนี่ยไว้ให้ที่ตัวของใต้คลิปเหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าใครถนัดแบบไหนส่วนตัวผมถนัดแบบเลื่อนนั่นเองนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นกันต่อเลยดีกว่านะครับซึ่งตัวของรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยผมก็ได้ใส่ไปในนี้แล้วนะครับถ้าสมมติว่าใครที่แบบไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับซึ่งอย่างแรกเนี่ยเราบอกว่าให้กดติดตามไปใช่ไหมครับซึ่งอันนี้เราทำไปแล้วต่อไปเราก็มาที่ข้อ2กับข้อ3ครับก็คือให้เรากดไลค์รูปนี้นะครับทำไมไลค์มีไลค์มันเป็นลอลิงดิไม่ใช่รอเรือ โอเคครับก็ให้เรากดถูกใจตัวของรูปนี้ไปนั่นเองนะครับจะใช้อันนี้เนี่ยคือ emotion อันนี้เนี่ยจะใช้อันไหนก็ได้ครับเพียงแค่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของถูกใจก็พอแล้วนั่นเองนะครับและสุดท้ายเนี่ยให้กดแชร์โพสต์นี้ไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งเวลาเรากดแชร์เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันโหลดนานจังฮัลโหลโอเคเนี่ยโอเคมาละนะครับซึ่งเวลาเรากดแชร์เนี่ยสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของการปรับสถานะนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ให้ปรับเป็นสาธารณะเอาไว้นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าจะพิมพ์อะไรหรือไม่เขียนอะไรแบบนี้ก็ได้ครับแบบแชร์เฉยๆแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะต้องทำในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผม เอาละครับตอนนี้เนี่ยก็จะถึงช่วงของท้ายคลิปแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังพูดไม่จบนะครับผมก็คือเดี๋ยวผมพูดอะไรต่ออีกนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือถ้าใครมีคำถามอะไรหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ถามได้นั่นเองนะครับจะทิ้งไว้ใน YouTube หรือว่าตัวของรูปกิจกรรมตัวของ Facebook ก็ได้นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครอยากถามแบบส่งข้อความส่วนตัวมาก็ส่งข้อความมาทาง Facebook ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมถ้าหากแบบมีใครมีข้อสงสัยหรืออยากถามเรื่องอื่นก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับช่วงนี้เนี่ยก็ข่าวร้ายนิดนึงนะครับพอดีช่วงนี้เนี่ยผมก็ติดสอบอีกแล้วนั่นเองนะครับติดสอบตัวของแบบทางของมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับก็ต้องแบบอ่านหนังสืออะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้หน่อยนั่นเองนะครับก็อาจจะแบบทำคลิปได้น้อยลงตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะทำได้มากสุดคือสัปดาห์ละหนึ่งคลิปเพราะว่าตอนนี้คือแบบเข้าตั้งแต่ผมเข้าเรียนมหาลัยจริงๆนี่คือแบบเรียนหนักจริงๆมากนะครับแบบหนักสุดๆเลยนะครับไม่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้แต่ว่าพอเข้ามาจริงนี่สตันกันเลยทีเดียวนั่นเองนะก็ขออภัยล่วงหน้ากันก่อนนะว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะหายกันแบบอีกนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะส่วนเรื่องวันเนี่ยก็คงจะอัพเป็นวันเสาร์วันเดียวไปก่อนนั่นเองนะครับสำหรับตัวของช่วงนี้นะครับผมแล้วก็เมื่อวานที่ไม่ได้อัพคลิปเพราะว่าผมรู้สึกไม่ค่อยสบายนิดๆหน่อยๆแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละแต่ว่าไม่ถึงกับแบบดีเต็ม 100% แบบนี้นั่นเองนะครับผมเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หมดเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมก็สามารถเข้าร่วมได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับผมเอาล่ะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผมสวัสดีครับ